มาขุดข่าไปปลูกใน ตะกร้า ในกระถางที่บ้านนะคะเพื่อนๆคะวันนี้มา บ้านสวนพี่ชายก็มาเจอข่าอันนี้เป็นข่าแดงนะคะข่าเล็ก ที่นิยม ขุดหน่ออ่อนเขาไปต้มไปลวกกินกับป่นกับแจว ก็ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องไปอีกมือก็ถือกล้อง อีกมือก็ถือเสียมนะคะเพื่อนๆคะ อยากให้เห็นว่าวิธีการเลือกข่าไปปลูก ให้ติดเลยติดแน่นอน ก็คือเลือกที่มีต้นเล็กคือหน่อเล็กๆที่เขาโผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเราก็แยกมาแต่ว่าพยายามให้ได้ตุ้มตุ้มดิน แบบนี้ที่เป็นหน่อเล็กๆที่เป็นกำลังแตกขึ้นมานี่ติดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ก็พยายามแล้วเนาะพยายามที่จะขุดไม่ให้ตุ้มดินเขาหลุด ถ้าตุ้มดินติดมาแบบนี้แล้วปลูกทั้งตุ้มดินนี่ ไม่มีสลดเลยนะคะใบเขาคือติดเลยเนี่ยค่ะหน่อแบบนี้เลยค่ะ ติดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ยิ่งขุดแล้วไปปลูกเลยนี่ ติดเลยค่ะยังไงก็ติด ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะเมื่อได้มาแล้ว รุ่นนี้ก็มาปลูกลงในตะกร้าเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ว่า ตอนที่ปลูก ไม่ได้ทำคลิปเอาไว้เนาะ ก็มาดูกันค่ะว่าผ่านมาสองเดือนในตะกร้า ข่า เจริญงอกงามมาถึงไหน ในตะกร้านี้นะคะ ได้ต้นพันธุ์มาสองเง่าใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ผ่านมาสองเดือน แตกหน่ออ่อนขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ ดินที่ใช้ปลูกก็เป็นดินเป็นดินก้ามปูที่ซื้อที่ ตลาดขายต้นไม้นะคะ ดูหน่ออ่อนขึ้นมาเพียบเลยนะคะนี่สองเดือนนะคะประมาณ ประมาณสองอาทิตย์ค่ะ ที่ปลูกนะคะต้นอ่อนก็ค่อยๆทะแยงทยอย <laughs> ขอโทษนะคะค่อยๆทยอยแทงหน่อ อันนี้เป็นข่าข่าแดงเนาะบ้านเราเรียกข่าตาแดงหรือข่าแดงนะคะที่นิยม ขุดหน่อขุดต้นอ่อนเข้ามา ต้มกินกับน้ำพริกเนาะ อันนี้ก็คือทดลองรุ่นนี้ทดลองปลูกกากปลูกใส่กากมะพร้าวสับ ผสม ปุ๋ยขี้วัวนะคะเพื่อนๆคะครึ่งต่อครึ่งเลยค่ะ ปรากฏว่า อันนี้แค่อาทิตย์กว่านะคะ ก็คือใบไม่สลดเลย ติดเลยค่ะ ถ้าได้ ตุ้มดิน ติดตุ้มดินมาด้วยตอนที่เราขุดหน่อเขานะคะขุดเง่าเข้ามาปลูก ก็คือติดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะปลูกไว้เป็นพืชผักสวนครัวค่ะเราใช้เป็น เครื่องปรุงอยู่แล้วเนาะ มาดู สูตรปุ๋ย เร่งหน่อให้ให้ข่าออกหน่อมาเพียบแบบนี้ ใช้ปุ๋ยสูตรอะไรมาดูกันค่ะเพื่อนๆค่ะ ปุ๋ยที่ Lunee ใช้กระตุ้นหน่อให้เขาแตกหน่อขึ้นมาเร็ว Lunee ใช้สูตรนี้ค่ะ น้ำน้ำซาวข้าวจะเป็น ซาวข้าวที่เราหุงหรือข้าวนึ่งก็ได้นะคะเพื่อนๆค่ะน้ำซาวข้าวเวลา Lunee หุงข้าวหรือนึ่งข้าวก็จะเก็บใส่ขวดเอาไว้แบบนี้ค่ะ เมื่อถึงเวลาที่จะทำการ ทำปุ๋ย ปุ๋ยน้ำสูตรเร่งด่วนของ Lunee นะคะลดอาทิตย์ละครั้งสำหรับ Lunee นะคะทดลองมาหลายรูปแบบแล้ว ก็คือตอนแรกคิดว่าเราเร่งเขาแล้วเขาจะเป็นอะไรไหม ปรากฏว่าเขาก็งามงามได้ปกติของเขาค่ะ พอได้น้ำซาวข้าวมาแบบนี้นะคะ สูตรก็รุ่นนี้ก็กะกะเอานะคะเพื่อนๆคะอยู่ที่ว่าเรามีน้ำซาวข้าวมากน้อยแค่ไหน ก็ใช้ไปเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะทำแค่ อันนี้เก็บมาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะน้ำซาวข้าว ทำแค่สองขวด แล้วก็จะมี ผงชูรส ผงชูรสรุ่นนี้ก็จะใช้ วันนี้เหลือแค่นี้ก็ใช้หมดเลยประมาณ สองช้อนแกงกว่าๆนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลัง อันนี้ไม่ว่าจะใช้สูตรไหนรุ่นนี้ก็จะมีผงผงชูรสนะคะกับเครื่องดื่มชูกำลัง เพราะว่าบางสูตรบางครั้งถ้ามีนมก็จะเพิ่มนมเข้าไป เครื่องดื่มชูกำลังวันนี้ก็ ใส่แค่สองช้อนแกงนะคะ แล้วก็ไข่สด ไข่สดรุ่นนี้ก็จะ ตอกแล้วก็ตี ตีให้แตกแล้วก็ผสมลงไปในน้ำส่วนเปลือกไข่รุ่นนี้ก็จะใช้วิธี ตากแดดให้แห้ง ไว้ใช้คราวถัดไปก็คือ พอตากแดดแห้งรุ่นนี้เปลือกไข่นะคะรุ่นนี้ก็จะมาตำไว้แบบนี้ค่ะ ตำให้ละเอียดยิ่งละเอียดยิ่งดีนะคะตำแบบนี้เลย เดี๋ยวมาดูวิธีขั้นตอนการใช้กันค่ะ ไข่ก็จะตี วันนี้รุ่นนี้ใช้ไข่สองฟองนะคะ ตีให้ไข่แตกแล้วก็ เทผสมลงไปในน้ำซาวข้าว ส่วนเปลือกไข่ ผสมลงไปในน้ำ ซาวข้าวเลยนะคะเพื่อนๆคะปริมาณก็แล้วแต่เรามีเนาะแต่วันนี้รุ่นนี้ก็จะใช้แค่สองช้อน สูตรนี้ใช้รด ไม้ประดับ อันนี้บัลลังก์เงินก็งามเพราะสูตรนี้นะคะเพื่อนๆคะ สามารถ ลด ไม้ดอกไม้ประดับของเราได้ด้วยนะคะคือรุ่นนี้ทดลองมาแล้วก็มั่นใจก็ มาทำให้เพื่อนๆดู หลังจากนั้น อันนี้คือขาดไม่ได้เหมือนกันค่ะ ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยขี้วัวนะคะเพื่อนๆคะ รุ่นนี้ก็จะโรยโรยหน้ากระถาง ปุ๋ยคอกรุ่นนี้ก็จะใช้แล้วแต่เนาะแต่ว่ารุ่นนี้ให้ให้บางเบาให้ไม่เยอะก็ให้เรื่อยๆก็ให้เดือนละครั้งเลยค่ะแต่ว่าให้ไม่เยอะนะคะถ้าให้เยอะเขาก็ จะ ใบเขาก็จะ คืองามแต่ใบจะอ่อนแอ มาดูวิธีการให้กันค่ะ ปุ๋ยคอกก็ให้แบบนี้เลยนะคะข่านี่ให้ปุ๋ยคอกให้เยอะได้นะคะเพื่อนๆค่ะ อืมเทลงไปเลย ปุ๋ยคอกก็ซื้อตาม ร้านขายต้นไม้ทั่วไป ที่เขาขายปุ๋ยด้วยเนาะ ปุ๋ยคอกสำหรับข่ายิ่งให้เยอะยิ่ง หน่ออวบนะคะ หลังจากนั้น ก็ลดด้วย ปุ๋ยน้ำสูตรเร่งด่วนของเราไปเลยค่ะ ปุ๋ยน้ำสูตรนี้รุ่นนี้ลดเดือนอ่าอาทิตย์ละครั้งนะคะเพื่อนๆคะส่วนปุ๋ยคอกให้เดือนละครั้ง หรือเราก็สังเกตต้นไม้ค่ะถ้าให้เยอะให้บ่อยก็ไม่ดีนะคะ มันไม่มีสูตรตายตัวเนาะเพื่อนๆนะ เราก็ดู สังเกตต้นไม้ค่ะ วิธีการปลูกข่าวิธีนี้ได้กินหน่อเร็ว เวลาเราจะใช้ไป ประกอบอาหารหรือว่า ขุดหน่อเข้าไปลวกจิ้มแจ่วนะคะเพื่อนๆคะกินกับอะไรก็อร่อยนะคะสรรพคุณทางยาก็เยอะแยะสำหรับข่านะคะ ปลูกครั้งเดียวได้กินตลอดเก็บกินตลอดซึ่งหมายความว่า ถ้าสมมติว่าเขานานไปหลายๆปีเราก็ใช้วิธีแยกหน่อวิธีนี้ค่ะ ไปปลูกใหม่เพื่อให้เขา เจริญงอกงามได้เต็มที่ ง่ายๆ ถ้าเรารู้วิธีการรู้เทคนิค ไม่ต้องซื้อค่ะ ปลูกไว้กินเองใส่ตะกร้าแบบนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ปุ๋ยก็ทำเองมีความสุขค่ะ ปลูกต้นไม้มีความสุข ยิ่งเขาเห็น ยิ่งเราได้เห็นเขาเจริญงอกงาม เราได้เก็บกิน ได้เห็นความงามของเขาก็ชื่นใจค่ะ มีความสุข มีประสบการณ์ มีสิ่งดีๆมาแบ่งปันกันทุกวันค่ะ Lunee channel ขอบพระคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปดีๆต่อๆไปของ Lunee channel นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ